วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยนานาชาติในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี่ก็คือ มาโกเมส มาโกเมดอฟ อายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรมาจากประเทศรัสเซีย ส่วนฝ่ายน้ำเงิน โอลิเวอร์ เดวี่อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตรมาจากประเทศอังกฤษนะครับวันนี้รัสเซียกับอังกฤษเจอกันนะครับ มาโกเมสนี่ชกมาสี่ครั้งชนะสองแพ้สองไม่มีเสมอส่วนโอลิเวอร์นี่ชกมาสิบครั้งชนะเก้าแพ้หนึ่งไม่มีเสมอเหมือนกันมวยคนนี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ มาดูโอลิเวอร์นี่ได้ความ สูงกว่ายาวกว่านะครับ ประสบการณ์มวยดีกว่าจะไล่บท มาโกเมสที่ ตัวเล็กกว่าได้หรือเปล่ายังเป็นโอลิเวอร์เดินหาโอลิเวอร์อืม แลกหมัดกันเยอะนะครับ เป็นโอลิเวอร์พยายามจะเดินไล่ต้อนนะครับประสบการณ์มวยมากกว่าสูงกว่านะครับ เอาหมัดข้างหน้าแลกหมัดกันโยโอ้โดนหมัดของ โดนหมัดอีกครั้งหนึ่งนะครับมาโกเมสเนี่ยหมัดหนักอยู่เหมือนกันนะครับกดคอมา แต่ชกมวยมาแค่สี่ครั้งเองนะครับมาโกเมสจากรัสเซียนี่ ตัวเล็กกว่าเอามาโกเมสเป็นฝ่ายเดินบ้างตอนนี้ มันยึกยักใส่กันโย โอลิเวอร์เตะ มาโกเมสก็เตะขึ้นเอาแหลกเตะกันโย เจ้าหน้าที่ปัญหาเอาโดนหมัดสวนเลยเอา โอลิเวอร์พยายามจะใช้ความยาวนะครับตอนนี้ พยายามจะเตะจะถีบไว้อยู่ มาโกเมสเตะบอลมาหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้โดนหมัดที่ก็มีอาการอยู่นะครับโอลิเวอร์ มาโกเมสว่าไงอ๋อโดนเตะอยู่ ศอกมืดเอากดคอมาเอา กรรมการแยกก่อน มาโกเมสเนี่ยรวบเอวไว้เลยนะไม่แทงเขาหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าลำตัว ตอนนี้โอลิเวอร์พยายามหาจังหวะใช้เข่าอยู่นะครับเอากดคอมาจะแทงเขาโดนรวบเอวไว้ แทงไม่ได้กรรมการก็แยกแยกออกมา มาโกเมสนี่ฉลาดอยู่นะครับเข้าในรวบเอวเลย ยังหาจังหวะเอาเตะข้างนอกมาโกเมส โอลิเวอร์ก็เริ่มตั้งหลักได้แล้วนะครับ แทงเขาโอ้ได้แทงเขาอยู่นะครับเตะโดนมาสวนเลยโอ้หมัดโดนหมัดทีก็มีอาการอยู่นะครับโอลิเวอร์เอามาโกเมส โอ้พอกอดได้ล็อกเอวไว้เลยนะครับแทงเขาไม่ได้กรรมการก็ต้องแยกเลยนะครับ มาโกเมสที ทีมีข้างเนื้อโอลิเวอร์ศอกสวนอยู่นะครับเอาเตะตามเจ้าหน้าที่ฟันหางเอาโอลิมาโกเมสก็หมัดสวนเลย เอาแลกกันได้ทันควันอยู่นะครับ หมัดเข้าหน้าเอาพอหมัดแล้วก็กอดไว้เลยนะครับทำให้โอลิเวอร์แทงเขาไม่ได้นะครับ เริ่มจะสร้างความอึดอัดให้โอลิเวอร์นะครับแทงเขาไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่เอามัดจะจับข้อแทงเขายังไม่ได้นะครับตอนนี้โอลิเวอร์ ยังเดินไล่โยเอามาโกเมสก็เตะสกัดไว้แล้วก็ถอยเอาโอลิเวอร์เตะเลยเตะอีกครั้งนึงเอามาโกเมสหมัดสวนมาเอาจับคอได้แทงเขาอืมแทงไม่ได้ถนัดแล้วหลุดออกไปแล้ว มาโกเมสอืมมาโกเมสจับขาได้หงายหลังเลยโอลิเวอร์ เตะโดนหมัดสวนเหมือนเดิมเอา ศอกสวนแต่ยังเวือดอยู่นะครับโอลิเวอร์เตะโอลิเวอร์เตะอีกครั้งหนึ่งมาโกเมสหมัดเข้าลำตัวเลย หมัดเข้าหน้าโอ้ตอนนี้ใช้ความเร็วนะครับมาโกเมสต่อยแล้ววนเลยนะครับ หมดยกที่หนึ่งนะครับ โอ้ยังคู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับผ่านไปยกแรก มาว่าต่อกันยกที่สองนะครับ โอลิเวอร์ยังจับคอ มาโกเมสแทงเขายังไม่ได้ถนัดเลยนะครับ มาว่าตอนยกที่สอง ยังเป็นโอลิเวอร์เดินเอามาโกเมสก็เตะพร้อมนอกเตะพร้อมนอกเตะไล่เตะพร้อมนอกไว้ก่อนตัดลงมาให้เท่ากันนะครับ มาโกเมสมาเข้าลำตัวเตะ มาโกเมสเตะขึ้นเลย ตอนนี้เตะขึ้นเอามาโกเมสมาข้างหน้า นัดแรกเตะกันเลย ทีบเอาหมัดวืดหมัดโดนนะมาทั้งวืดทั้งโดนนะครับมาโกเมสเอา พอไปเข้าในก็กอดรวบเอวไว้เลยนะครับ ทีบเลย โอ้ตอนนี้โอลิเวอร์ยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับมันจับข้อเออจับไม่ได้นะครับมาโกเมสใช้ความไวนะครับต่อยแล้ววนเลยครับเอาหมัด ก็ระวังหมัดของ มาโกเมสยังเอากอดด้านหลังกรรมการต้องแยกเลยนะครับ มาโกเมสทีบ โอลิเวอร์ว่าไงโอลิเวอร์ยัง หาจังหวะแทงเขาเน้นๆไม่ได้เลยนะครับ ทีบ โอลิเวอร์เดินแล้วโอลิเวอร์ทำไงโอลิเวอร์เตะ เตะแต่เฉียดไป เตะครั้งนึงเอามาโกเมสหมัดเบิดอยู่ ตอนนี้โอลิเวอร์ก็ระวังหมัดโอ้โดนหมัดหน้าหงายไปเหมือนกันนะครับเอาเตะคืนเหมือนกันตอนนี้มาโกเมสรวบไว้แล้วนะครับเข้าวงในแทงเขาไม่ได้เลยโอลิเวอร์มวยเขาแทงเขาไม่เป็นเลยตอนนี้ เอาทีไว้มาโกเมสกับหมัดสวน ตอนนี้ เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันรับอยู่นะครับตอนนี้เป็น มาโกเมสพยายามจะเข้าไปใช้หมัดเอาเตะข้างนอก ทีไว้ โอลิเวอร์ว่าไงยังทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่โอลิเวอร์ มาโกเมสเตะแต่เบือดไป เตะพ้นนอกโอ้ศอกสวนเอา ศอกความไปนิดนึงนะครับรอจังหวะศอกเน้นๆอยู่แต่ยังเบือดอยู่โอลิเวอร์ มาโกเมสหมัดข้างหน้า เตะก้านคอเลยโอ้ เตะขึ้นเหมือนกัน หมัดเครื่องตรงเบือดไปก็โดนหมัดของมาโกเมสสวนเลยแล้วก็รวบเอวไว้อย่างเดิมนะครับ แทงเขายังไม่ได้เลยโอลิเวอร์มวยเขาแทงเขาไม่ได้เริ่มไปไม่เป็นแล้ว โอเมสหมัดเอาแรงหมัดกันอยู่ โอลิเวอร์ก็พยายามจะย่อลงมาให้เท่ากันแล้วต่อยไม่ค่อยโดนเอาหมัดเปื้อนหมัดที่สองโดนอยู่เอาหมัดอืมกดข้อมาฟันศอกเออยังไม่โดนนะครับ โอลิเวอร์เดินวางโอ้จับคอเออโดนหมัดเลยจะจับคอนะครับอ๋อต้องระวังหมัดของโกเมสอ๋อมาโกเมสนี่หมัดหนักพอตัวนะครับอ๋อหมัดกระแทกเข้าไปเอามาโกเมสหมัดสวนมา กอดเลยนะครับไปวงในก็กอดเลยอ้าวพอกอดรวบเอวก็แทงเขาไม่ได้ก็แยกมา หมดยกที่สองนะครับ เด็ดขาดเหมือนกันนะมาโกเมสเนี่ย วงนอกเตะไว้ถีบไว้แล้ว ยิงหมัดเป็นช่วงๆนะครับ โอลิเวอร์นี่ยังจับคอแทงเขาไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ว่าตอนยกที่สามกรรมการสั่งลุย โอลิเวอร์หมัดข้างหน้าเขาลำตัวขออภัยมาโกเมสเตะอืมเป็น มาโกเมสนะครับหมัดแล้วก็เตะล้มไป หรือว่าอืมก็เลยศอกกลับพอศอกกลับมาโกเมสก็รวบเอวไว้เลยนะครับ พยายามจะใช้ศอกกลับอยู่นะครับ โอลิเวอร์มาโกเมสหมัดเข้าหน้า หาจังหวะอยู่อืมแทงเขาได้อยู่เหมือนกันโอลิเวอร์เอ้ามันก็ทีไว้เอ้าโอลิเวอร์เตะวืดโอ้เข้าเร็วออกเร็วทำให้โอลิเวอร์ทำอะไรไม่ทันเหมือนกันนะเตะจับเขาได้หมัดเข้าหน้าโอ้กรรมการนับเลยนะครับหงายท้องปังงางเลยครับ เตะมาจับขาได้หมัดเข้าหน้ากรรมการนับมันยุติการชกไปเลยนะครับโอ้กำลังจะลุกอยู่แต่ลุกไม่ทันแล้วนะครับ กรรมการยุติการชกไปแล้วนะครับโอ้ดีใจเลยนะครับมาโกเมสมาโกเมดอฟจากรัสเซียโอ้หมัดหนักจริงนะครับ โป้งเดียวเต็มๆหน้าหงายท้องปังงางเลยนะครับ ทีมแพทย์สนามก็ขึ้นมาดูนะครับแล้วก็ ทีมงานก็มาดีใจด้วยให้กับมาโกเมสนะครับ ปฐมพยาบาลกันอยู่นะครับ มาดูว่าโดนจับขาได้หมัดเข้าหน้าเต็มๆเลยโอ้ เตะมาแล้วจับขาได้แล้วก็หมัดเข้าหน้าเต็มๆนะครับจะ อืม เปิดหน้าให้ต่อยเต็มๆเลยล้มกลาง หงายท้องปางงางไปเลยนะครับกรรมการก็ยุติการชกพร้อมกับมาชูมือให้ มาโกเมสมาโกเมดอฟจากรัสเซียชนะน็อกไปในยกที่สามนะครับพร้อมกับคาดเข็มขัดแชมป์ให้นะทีมงานเอาเข็มขัดแชมป์ มาคาดให้พร้อมกับสาวงามจากรัสเซียมาช่วยชูมือให้ด้วยนะครับ คาดเข็มขัดแชมป์แล้วก็ชูมือให้ครับก็ยินดีกับ มาโกเมสมาโกเมดอฟจากรัสเซียและเป็นกำลังใจให้โอลิเวอร์เดวี่จากอังกฤษด้วยนะครับ